อ่ะกลับมาต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อ เราจะนิยามอะไรอีกสองสามอย่างนิดนึงนะฮะเพื่อให้สิ่งที่เราพูดต่อไปเนี่ยมัน มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พูดง่ายมากขึ้น แต่ว่าถ้าเราเอ่อไม่เข้าใจนิยามก็จะงงว่าเราพูดอะไรกันนะครับอ้าว โอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อ โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้จาก จาก จาก product construction ที่เราทำเนี่ย มันทำให้เราพูดของแบบนี้ได้ครับ ก็คือว่าถ้าเรามีเอ่อ แอล หนึ่ง แอล สอง นะฮะที่เป็น language ของของ ดี เอฟ เอ บางตัวนะครับ แอล หนึ่ง เป็น language ของ เอ็ม หนึ่ง แอล สอง เป็น language ของ เอ็ม สอง นะฮะ ไอ้คำว่าเป็น language ก็คือว่า เป็น language ของมันก็คือแปลว่า ดี เอฟ เอ เอ็ม หนึ่ง อ่ะรับ string ที่มาจาก set แอล หนึ่ง ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราบอกว่าถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ยเป็น language ของ ดี เอฟ เอ บางตัวนะฮะ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง นะฮะ เราจะได้ว่า มี ดี เอฟ เอ M ที่ accept แอล หนึ่ง union เอ่อ intersect แอล สอง นะฮะ แล้วก็มี ดี เอฟ เอ M ที่รับ แอล หนึ่ง union แอล สอง แล้วก็มี ดี เอฟ เอ M ที่รับ แอล หนึ่ง union เอ่อลบ แอล สอง นะฮะ แล้วก็มี ดี เอฟ เอ อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ accept เอ่อ complement ของ แอล หนึ่ง เนาะ ทีนี้เราจะพูดของแบบนี้ยังไงให้มันให้มันชัดเจนนะฮะ ไอ้คุณสมบัติ closure เนี่ยนะฮะ ผมก็จะนิยามของอีกอย่างหนึ่งก่อนครับ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นศัพท์ที่ ปรากฏเฉพาะใน lecture note ที่เราใช้เท่านั้นนะฮะ ของเจฟอิลิกสันเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าเขาจะนิยามอย่างนี้ครับ แล้วเขาจะนิยามว่า language L เนี่ย เมื่อกี้คราวที่แล้วเนี่ยเรานิยามไปแล้วว่า language เป็น regular เป็นยังไงเนาะจำได้ไหม language จะเป็น regular ถ้า ถ้าอะไร เป็นเซตว่างใช่ไหมหรือ มี string อันเดียว หรือเกิดมาจากการเอา language ที่เป็น regular สองอันมา อะไรนะ concat union แล้วก็ star ใช่ป่ะ บวก star แล้วก็ concat กันใช่ป่ะ นั่นคือเป็นนิยามของ language ที่เป็น regular ทีนี้เราจะมีตระกูลของ language อีกอันหนึ่งครับ ที่เราจะเรียกว่า automatic เราจะบอกว่า language นี่ automatic นะฮะ ถ้ามี ดี เอฟ เอ บางตัวนะฮะ M ที่ language ของ M เท่ากับ L นะนั่นก็คือมันเป็น automatic ถ้ามี automata บางตัวที่ accept มัน เราจะเรียกเป็น automatic นะ อ่าทีนี้จากที่เราเขียนเมื่อกี้ จากที่เราเขียนเมื่อกี้เรามาพูดใหม่ด้วยศัพท์ศัพท์หรูหราของเราครับ เราจะบอกงี้ครับ ถ้า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ยเป็น automatic นะ แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามี ดี เอฟ เอ บางตัว นะฮะที่ accept แอล หนึ่ง แล้วก็มี ดี เอฟ เอ บางตัวที่ accept แอล สอง นะฮะ เราจะได้ว่ามี ดี เอฟ เอ บางตัวที่ accept แอล หนึ่ง intersect แอล สอง นั่นก็คือแปลว่า แอล หนึ่ง intersect แอล สอง เนี่ยก็ automatic ด้วย เป็นภาษาที่เป็น automatic แอล หนึ่ง union แอล สอง ก็เป็นภาษาที่ automatic แอล หนึ่ง ลบ แอล สอง ก็เป็นภาษาที่ automatic แล้วก็ complement ของมันก็เป็น automatic เพราะฉะนั้น ถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic ถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic นะฮะ แอล หนึ่ง intersect แอล สอง ก็จะ automatic แอล หนึ่ง union แอล สอง ก็ automatic แอล หนึ่ง ลบ แอล สอง ก็ automatic แล้วก็ complement ของ แอล หนึ่ง ก็เป็น automatic เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ย เป็นคุณสมบัติที่เราเรียกว่าเป็นคุณสมบัติปิดนะครับ แปลว่าไงคุณสมบัติปิด แปลว่าถ้า แอล หนึ่ง มีคุณสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง แอล สอง มีคุณสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วถ้า union ของมันมีคุณสมบัตินั้นด้วย เราก็จะบอกว่า คุณสมบัติอันนั้นอ่ะมันมีคุณสมบัติปิดภายใต้การ union นะอันนี้คำว่าคุณสมบัตินั้นที่ผมพูดเนี่ยก็คือการที่ภาษามันเป็น automatic นะครับ แต่เพราะฉะนั้นเราพูดแบบให้เป็นแบบหรูหรานะฮะซึ่งความหมายก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างที่เราพูดตอนแรกเลยนะฮะก็คือว่า ก็คือว่าถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic นะฮะเราจะได้ว่า แอล หนึ่ง union แอล สอง ก็เป็น automatic แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง intersect แอล สอง automatic แอล หนึ่ง union แอล สอง automatic แอล หนึ่ง ลบ แอล สอง ก็ automatic แล้วก็ complement ของ แอล หนึ่ง ก็เป็น automatic ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเซตของ automatic language นะครับ จะมีคุณสมบัติปิดภายใต้ operation and or พวกนี้นะครับ union intersection ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติปิดเป็นอะไรที่สำคัญนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะครับ โอเค ผมจะจบสไลด์ชุดนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปอีกอันหนึงแบบรวดเร็ว สายฟ้าฟาด อ่าโอเค ทีนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ แบบแบบ เร็วนิดนึงก็เราจะพิสูจน์ว่า แล้วมันมีภาษาอื่นไหมนะฮะที่ ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ automatic แล้วก็ไม่ใช่ regular นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะจะ spoil คุณนิดนึงก่อนนะครับ อันนี้ก็นิยาม ดี เอฟ เอ ทั่วไปเนาะ นะเราก็นิยามภาษา ดี เอฟ เอ แล้วก็เรียกว่าภาษาเนี่ยจะ automatic ถ้ามี ดี เอฟ เอ ที่ ดี เอฟ เอ M นะฮะที่ แอล เอ็ม เท่ากับ L นะครับ แล้วเราก็บอกว่าภาษา automatic เนี่ยมันมีคุณสมบัติปิดภายใต้ intersection union difference แล้วก็ complement นะฮะประมาณนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเรามีเอ่อ ดี เอฟ เอ สองอันมันมีวิธีการที่จะ combine ที่มันนอกเหนือจาก product construction หรือเปล่า เช่น ถ้าเรามี language แอล หนึ่ง และ แอล สอง อ่ะ เราอยากจะ combine มันด้วยวิธีอื่นที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ and and or not อ่ะ ที่ไม่ใช่ union intersection ไหม เรามีวิธีเราเรา combine language แบบอื่นได้ไหม เคยเห็นไหมเรา combine อะไรได้อีก ตอนเราทำภาษา regular ครับ เราเอา language มาทำอะไรได้บ้าง concat ใช่ป่ะ แล้วทำอะไรได้อีก star ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามี แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ย เราก็ถามว่า เราก็สามารถนิยาม concat ของ language ซึ่งอันนี้ก็นิยามไว้แล้วนะฮะก็อันนี้ แล้วก็ clean closure นะ ก็ clean star ก็คือ ตามที่เราเคยนิยามไปแล้ว แอล หนึ่ง star นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้เวลาเราเราเห็นอะไร statement อะไรก็ตามเนี่ย เราเราต้องมองให้มันไปไกลกว่าที่เราเห็นนิดนึงครับ คือ ถ้าเราดูตรงนี้เนาะเราบอกว่า automatic language เนี่ยมีคุณสมบัติปิดภายใต้ intersection union อะไรก็ว่าไปเนาะทีนี้เรายังมี operation อื่นอีกครับ ก็คือมี concat แล้วก็มี star ใช่ป่ะ เราก็ถามได้ว่าแล้ว automatic language เนี่ยก็คือภาษาที่เอ่อมี automata accept มันเนี่ย มันมีคุณสมบัติภายปิดภายใต้ concat หรือเปล่า แล้วก็มีคุณสมบัติปิดภายใต้ star หรือเปล่านะครับเนาะก็คือถามได้ว่า automatic language เนี่ยมันปิดภายใต้ operation boolean นะฮะ and or not ใช่ป่ะ ถามว่ามันปิดภายใต้ concat ไหม ถามว่ามันปิดภายใต้การคำนวณเอ่อ clean closure ไหมนะฮะ สปอยเลอร์ก็คือ คิดว่าปิดไหมอ่ะใครคิดว่าปิดยกมือ ปิดคืออะไรก่อน คือถ้า concat ก็คือสมมุติว่าคุณมีเอ่อ language แอล หนึ่ง แอล สอง นะฮะที่ แอล หนึ่ง มี ดี เอฟ เอ บางตัวที่ accept มัน แอล สอง มี ดี เอฟ เอ บางตัวที่ accept มัน เราก็จะมี ดี เอฟ เอ อีกตัวหนึ่งที่ accept แอล หนึ่ง concat แอล สอง อย่างนี้ครับ เอามาต่อกันได้ สปอยเลอร์คือใช่นะครับ มันมันมันปิดทั้งหมดเลยนะฮะบทพิสูจน์อันเนี้ยมันจะคุณจะเห็นบทพิสูจน์อันเนี้ยหลังจากคุณไปเรียนเรื่อง non determinism กับอาจารย์ธนะแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามี automatic language แอล หนึ่ง แอล สอง นะฮะ ภาษา สอง อันนี้ก็จะ automatic ด้วยนะครับ ก็คือ แอล หนึ่ง union แอล สอง แอล หนึ่ง concat แอล สอง แล้วก็ แอล หนึ่ง star นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าคุณดูตรงนี้เนาะ ภาษาที่เป็น empty อ่ะก็ automatic ใช่ป่ะ เพราะว่าก็สร้าง ดี เอฟ เอ ที่ไม่ accept อะไรเลย ก็ก็มี ดี เอฟ เอ นะ แล้วถ้าเรามี string อันเดียว ภาษาที่มี string อันเดียวก็เป็น automatic นะฮะ ทีนี้ถ้าเราเอาความรู้สองอย่างนี้มารวมกันเนาะ เราจะได้แบบนี้ครับ ภาษาอะไรบ้างที่มันที่เรารู้มัน automatic อย่างแรกก็คือ empty set เป็น automatic อันที่สอง language ที่มี string อันเดียวก็เป็น automatic ทีนี้ถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic แอล หนึ่ง union แอล สอง ก็เป็น automatic ถ้า แอล หนึ่ง แอล สอง เป็น automatic แอล หนึ่ง concat แอล สอง ก็เป็น automatic สุดท้ายถ้า L เป็น automatic L star ก็เป็น automatic ทีนี้คุณสมบัติแบบนี้มันคุ้นๆไหมครับ ภาษาที่ automatic เออ มันเหมือน มันเหมือน regular เลยนี่หว่า ใช่ไหมเรารู้ว่าภาษาที่เป็น regular ถ้ามีมันมีคุณสมบัติแบบนี้ ใช่ไหมฮะตึ๊ดๆเสร็จแล้ว automatic language ก็มีคุณสมบัติแบบนี้ด้วยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น เราก็เฮ้ย ต้องแปลว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่เลย เราก็พิสูจน์ได้เลยว่า regular language เนี่ยก็ automatic ด้วยครับ เพราะว่าเราสามารถถ้าเราสร้างภาษา regular ใด ๆ มาได้ใช่ป่ะ เราก็สามารถเราจะมี ตัว ดี เอฟ เอ ที่ทำงานแบบนั้นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวบทพิสูจน์เราจะว่ากันอีกที อันนี้จะเป็นทิศทางหนึ่งก็คือว่า ถ้าคุณเป็นภาษา regular คุณจะเป็น automatic ด้วย แปลว่าอะไร สำหรับภาษาใดๆที่เป็น regular นะฮะ เราจะมี deterministic finite automata ที่ accept มัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเขียนอะไรได้ด้วย regular expression เนี่ย เราสามารถสร้างตัว finite automata ที่ที่ accept ภาษาตามนั้นได้ได้เสมอนะครับ ทีนี้เวลาเราเห็นอันนี้มันคือ เวลาเราเป็นนักคณิตศาสตร์เนาะเห็น imply ใช่ป่ะ อันนี้อันนี้ทิศทางเดียวเนาะถ้าคุณเป็น regular แล้วคุณจะเป็น automatic พอเราเห็น ประโยคอะไรที่มัน imply อ่ะเราต้องถามคำถามกลับกันครับ แล้วกลับกันน่ะมันใช่ไหม ก็คือ automatic language เนี่ยมันเป็น regular ด้วยไหม ถ้าเรามี finite state automata มาอันหนึ่งถามว่าสามารถถ้ามัน accept language อันหนึ่งเราสามารถอธิบาย language นั้นได้ด้วย regular expression หรือเปล่าเนาะนี่คือคำถามที่มันต้องมากลับกันนะฮะ คำถามคือมันทำได้ไหม คิดว่าไงครับ ตอบ yes หรือ no อ่ะใครว่า yes ยกมือ ใครว่า no ยกมือ เดี๋ยวตรงเนี้ยรายละเอียดเราจะไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมขอไปเร็วๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปได้ไม่ถึงไหนนะครับ
ทั้งสามอัน
โอเค
เป็นกันหมด
ทีนี้เออผมจะเคลมก่อนเลย
เสียง ซ้อนไม่เหมือน
นะฮะ
ไม่เฉย
โดยยังไม่พิสูจน์เนาะเราจะบอกว่า
อย่าง
language เนี่ยมันจะ regular นะฮะ
ใกล้ อย่างอันนี้ก็เคลียร์
เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันไปกลับกันนะฮะ
เกิดที่ต้องการเยอะ
เราจะได้นิยามนี้ครับ เราจะบอกว่า language เนี่ยจะ regular นะครับ if and only if มี ดี เอฟ เอ ที่ accept language นั้นนะครับ
เราเราต้อง เรียนอะไร
ตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพิสูจน์เป็นเรื่องเป็นราวอีกทีหนึ่งแต่ว่าขอให้รู้ก่อนว่า language ของสองสองค่ายเนี่ยนะครับ ค่ายหนึ่งคือค่าย regular ที่นิยามผ่านทาง regular expression อีกค่ายหนึ่งคือ นิยามผ่านทาง finite automata เนี่ยที่เป็น state diagram เนี่ยมัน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 คือ language ตระกูลเดียวกันคือคือเราจะเรียกว่าเป็นตระกูล regular หรือเราจะเรียกว่าจะเป็นตระกูล automatic ก็ได้แต่ว่าไม่มีใครใช้คำว่า automatic นะเราใช้ว่าคำว่า regular เนี่ยแหละ นะครับ โอเค ทีนี้คำถามก็คือว่ามีภาษาที่มันมันไม่ใช่ regular ไหม ภาษาที่มันแบบ เออไม่ไม่แบบเขียน regular expression ไม่ได้ หรือว่าแบบทำ finite state automata ที่มัน recognize ไม่เอ่อที่ที่มัน accept ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูตัวอย่างนี้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นภาษาหนึ่ง นะฮะ แต่อันนี้ถามว่าเป็น regular หรือเปล่า ดูด้วยตัวมันเองก็อาจจะบอกไม่ได้ แต่ว่าอันนี้นิยามเซตของ string ที่ pattern มันเป็นยังไงครับ อันนี้เซตของ string ที่มีศูนย์กับหนึ่งเท่ากันนะขึ้นต้นด้วยศูนย์ แล้วก็ตามด้วยหนึ่งแต่ว่าจำนวนศูนย์กับจำนวนหนึ่งเนี่ยเท่ากัน เห็นไหมฮะ เราออกแบบ deterministic finite automata ที่มัน accept language นี้ได้ไหม ได้ไหม string หน้าตาไง string ว่างศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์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 หนึ่ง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  ศูนย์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 หนึ่ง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 แบบนี้นะครับ เราจะทำ ดี เอฟ เอ ที่มัน accept อันนี้ได้ไหม ทำไงดีอ่ะลองทำดูนะ เกิดมาเราก็ต้องจำก่อนใช่ไหมว่าเรามีศูนย์กี่ตัวใช่ป่ะ ถ้าถ้าไม่เจออะไรเลยก็ accept เลยแต่ถ้าเกิดมีศูนย์หนึ่งตัวก็ต้องจำว่ามีศูนย์หนึ่งตัว ใช่ป่ะ แล้วถ้า ลงไปเจอหนึ่งหนึ่งตัว ก็ accept ใช่ไหมฮะแบบนี้เนาะ ถ้า ถ้าไปเจออะไรหลังจากนี้ก็คือศูนย์หนึ่งแล้วถ้าเจออะไรอย่างนี้ก็เป็นถังขยะแล้วนะครับลงถังขยะศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเจอศูนย์ศูนย์ จะ accept ตอนไหนครับ คุณต้องมาเจอหนึ่ง หนึ่งใช่ป่ะ ถ้ามาอยู่นี้ก็ accept ใช่ป่ะแม่งก็ลงถัง ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเจอศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ลงถังเลย ใช่ไหม อะไรไงอีกศูนย์ศูนย์ศูนย์ จะ accept ตอนไหนครับก็ต้องเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่ accept ใช่ป่ะ ซึ่งคุณสามารถประหยัด state ได้ครับก็คือเราก็แบบเออโอเคคุณก็มานี่แล้วกัน หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหม อันนี้เนาะ ถ้าถ้าเราอยากประหยัด state จริงก็จะเราอาจจะเขียนตรงนี้ครับผมแบบพยายามจะประหยัดนิดนึงเนาะ ก็คือหนึ่ง ไม่ได้มันประหยัดอย่างนี้ไม่ได้นะสักครู่ แต่มันจะมันจะหน้าตาประมาณนี้คือถ้าคุณไม่ผมไม่ประหยัดแล้วกันเพราะว่าผมเดี๋ยวผมงง แล้วก็ลงถังที่เหลือก็ไปถังหมดเลยครับเดี๋ยวออกศูนย์กันถังมันก็จะหน้าตาแบบนี้แต่ว่าสังเกตว่าถ้าเราจะจำให้มันศูนย์ห้าสิบตัว state เราต้องเป็นไงครับ ไม่ต้องงอกไปห้าสิบตัวแล้วก็วนกลับมาใช่ป่ะแต่ finite state automata ชื่อมันก็บอกครับ finite state automata เซตของ state อ่ะมันต้องมีจำกัด เพราะฉะนั้นมันจะมันจะ accept ภาษานี้ได้ไหม คือมันเหมือนว่าถ้าคุณจะ accept ภาษาเนี้ย คุณต้องจำว่ามันมีศูนย์กี่ตัวใช่ป่ะ ทีนี้ถ้า state คุณมีจำกัดอ่ะ คุณก็จะไม่มีทางจำได้ว่าถ้าศูนย์มันเยอะมากๆอ่ะคุณก็จะจำไม่ได้ว่าแบบคุณก็จะเป็นพวกหลงลืมครับว่าเฮ้ยตกลงศูนย์มันมีกี่ตัวแล้ว เหมือนแบบ เพื่อนบอกว่านับเลขไปเรื่อยๆสิ นับไปเรื่อยๆ นับไปสิบปี คุณก็คงจะลืมใช่ไหมเพราะสมองคุณแบบไม่ไหว อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็น finite state automata เซต Q มันเป็นเซตที่มันต้องมีจำกัด เพราะฉะนั้นโดยไอเดียแล้วเนี่ย ภาษาเนี่ยมันจะมันจะไม่ มันจะเป็น non regular นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบ แต่ถามว่าทำไมเป็น not non regular คือโดยไอเดียมันจะเป็นประมาณนี้คือเหมือนว่ามันจำเยอะ ถ้าจำเยอะถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณก็จะแบบ state คุณไม่พอให้คุณจำเนาะคำถามคือเราจะพิสูจน์ เรื่องแบบนี้แบบเป็นเรื่องเป็นราวได้ไง พิสูจน์แบบมันจริงทางทางคณิตศาสตร์นะไม่ใช่ว่าแบบโบกไม้โบกมือเนาะ แต่ไอเดียพื้นฐานของของเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าคุณมี state จำกัดอ่ะ คุณจะไม่สามารถ ไม่สามารถแยกแยะระหว่าง string ที่อยู่ในภาษา กับ string ที่อยู่นอกภาษาได้ เพราะว่า state คุณหมดแล้วอ่ะ คือแบบ ถึงจุดหนึ่งก็คือแบบ เออ กูไม่ไหวแล้ว สมองกูไปแล้ว ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใช้ไอเดียแบบเนี้ย มันมันอาจจะมีบางเคสที่มันมันบางอันเราเราอาจจะคิดว่าเอ้ยแบบนี้มันต้องจำเยอะ แต่จริงๆมันไม่ต้องจำเยอะก็ได้ แค่เราโง่ โอเคไหมฮะ คือคือการจะบอกว่าภาษาไม่มีดีคือ คืออันนี้เราเราพยายามจะ อ่ะ part นี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ที่อาจจะคุณอาจจะงงนิดนึงว่าทำไมเราต้องไปทำอะไรที่มันบ้าบอขนาดนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องแรก ๆ เลยที่คุณจะเจอของการพิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง การพิสูจน์ว่าของของบางอย่างไม่มีอ่ะ โอเค การพิสูจน์ว่าของบางอย่างมี คุณก็แค่แสดงว่ามันมี การพิสูจน์ว่าของบางอย่างไม่มี การที่เราจะบอกว่าเป็น non regular language อ่ะ คือเราจะบอกว่าไม่มีทางที่เราจะ เขียน ดี เอฟ เอ ที่มา accept ภาษานี้ได้ใช่ป่ะ หรือมองอีกมุมคือคุณไม่มี regularization ที่อธิบายภาษานี้ การที่บอกว่ามันไม่มีเนี่ย มันพิสูจน์โดยมากมันพิสูจน์ไม่ไม่ตรงไปตรงมา เพราะว่าอะไรครับ การพิสูจน์ว่ามันมีคุณก็แบบอย่างเช่น product construction เราอยากบอกว่าถ้าคุณมี เอ็ม หนึ่ง มี เอ็ม สอง จะมี M อีกตัวหนึ่งซึ่ง accept แอล หนึ่ง intersect แอล สอง ใช่ไหมคุณก็แค่สร้างมันออกมา อ่ะ M เราหน้าตาแบบนี้พิสูจน์คุณสมบัติก็ใช้ได้ การพิสูจน์ว่ามีเนี่ย โดยมาก มันจะไม่มันมันจะค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่แบบไม่ตรงไปตรงมาก็มีนะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันแบบ ถ้ามีก็คือแสดงว่ามี แต่พอจะบอกว่าไม่มีอ่ะ มันแบบ จะบอกไงว่าไม่มีวะ นึกออกไหมฮะ เหมือนคุณเดินไปหา ใครสักคนหนึ่งถามว่า เอ้ย คุณมีแฟนเปล่า ไม่มี เชื่อได้ไหม มันก็มันก็พิสูจน์ยากใช่ป่ะ ไอเดียเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปตัดอีก เดี๋ยวแม่ง แบบคุณเป็นคนดีเปล่า คนดีนิยามยังไง อ๋อทำดี อ่ะโอเค อ่ะเออทำดีเยอะนี่อ่ะโอเค เป็นคนดี แต่แบบนิยามว่าคนดีไม่เป็นไม่ไม่ทำชั่วอย่างเงี้ย คุณจะพิสูจน์ไงว่าฉันไม่ทำชั่ว มันยากนะใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันเราจะพิสูจน์ว่า มันไม่มี ดี เอฟ เอ อ่ะที่ทำแบบนี้มันพิสูจน์ยาก ทีนี้เราเราจะค่อยเป็นค่อยไปครับ เราจะ วันนี้เราจะยังไม่ได้เห็นบทพิสูจน์แบบเต็ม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 คราบเนาะ โอเคเราจะ ดูไอเดีย ดูไอเดียส่วนหนึ่งก่อนแล้วจะดูบทพิสูจน์รอบหนึ่งก่อน แต่เรายังเขียนไม่ค่อยได้แน่นอนเพราะมันมันมีความซับซ้อนอยู่แต่ว่าอยากให้เห็นหนึ่งครั้ง โอเคทีนี้เรามาดูไอเดียพื้นฐานก่อน ไอเดียพื้นฐานคือเราจะบอกว่า state เราจำกัด state เราจำกัดเนาะคุณจะไม่สามารถ แยกแยะได้ว่า string อันนี้อยู่ในในภาษากับ string อันนี้อยู่นอกภาษาเพราะคุณมึน เห็นไหมฮะ ทีนี้คุณจะบอกไงว่าคุณจะต้องมึน เออบอกไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ เรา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 ถอยนิดนึงก่อน เราจะต้องบอกว่ามันมันจะจะจะ accept ภาษานี้ได้ต้องมี state เยอะก่อน โอเคไหมฮะถ้าเราบอกว่าถ้าคุณจะ accept ภาษานี้ได้ state คุณต้องเยอะโคตรๆอ่ามันค่อยมีทีท่าจะบอกได้ว่าอีกคุณจะต้องมึนเพราะเดี๋ยวเราจะบอกว่าคุณจะต้องมี state เป็นจำนวน infinity มันถึงจะ accept ได้ซึ่งก็จะได้ contradiction เนาะ ทีนี้เราอยากจะ บอกว่าต้องการ เป็นอนันต์ ซึ่งไม่ใช่อาจารย์อนันต์ เราบอกว่ามันต้องการสองอันก่อนโอเคไหมฮะคือถ้าคุณอยากบอกว่ามันแบบมีไม่อั้น คุณบอกว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอันก่อน ถ้าบอกว่ามีเยอะคุณต้องบอกมีสองก่อนนึกออกป่ะคือคือเราค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นเป้าหมาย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 ชีวิตเราเอาแบบ basic เลยคืออยากรวยร้อยล้านขอมีเงินสองบาทก่อน โอเคไหมฮะถ้ามีเงินสองบาทไม่ได้ไม่ต้องพูดเลยว่าจะมีเงินร้อยล้านเหมือนกันเราอยากว่าบอกว่ามันต้องมี state เยอะเราบอกให้ได้ก่อนว่าต้องมีอย่างน้อยสอง state ก่อน ถ้าเราบอกนี้ได้ก็เดี๋ยวค่อยดูว่าทำทำยังไงได้ไหมโอเคป่ะ ทีนี้ เราจะบอกยังไงว่า ดี เอฟ เอ เราต้องมีอย่างน้อยสอง state ทีนี้อ่ะคิดอย่างนี้เนาะ ทำไมมันต้องมีอย่างน้อยสอง state มันต้อง output ต่างมันมันต้องตอบ accept reject ต่างกันใช่ป่ะคือหมายถึงว่าคุณเดินทางมาถึง จุดนี้ เนาะ นึกนึกถึงว่า ดี เอฟ เอ เนาะเราเดินทางไปตาม ไปตาม state ใช่ป่ะเรามีแผนที่ของ state อยู่มี state ตรงนู้นตรงนี้อะไรเต็มหมดเลยใช่ป่ะคุณโผล่ลงมาตรงนี้แล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาใช่ป่ะ ใช่ป่ะทีนี้ คุณจะบอกว่ามันต้องการมีสอง state อะอย่างเช่นเอ่อแปลว่า ถ้าคุณดันไปอยู่ state เดียวกัน คุณจะตอบผิด โอเคไหมฮะแปลว่ามันมีบางทางที่มันมีบาง string เนาะที่ถ้าคุณเดินทางไปแล้วเนี่ยแล้วมันไปหล่นใน state เดียวกันอ่ะ มันจะทำให้คุณตอบผิด คุณเลยต้องแบบ ต้องไปกันคนละบ้านต้องไปคนละที่มันถึงจะแบบอ๋อโอเคมีทางที่จะตอบไม่เหมือนกันได้นะครับ เป็นยังไง นึกถึงอย่างนี้เนาะ สมมุติว่า ผมเดินทางมาถึงถึงตรงนี้ใช่ป่ะ มี input ตัวหนึ่งเป็น x แล้วกัน พามาที่ state นี้ เสร็จแล้ว ผมมี input อีกตัวหนึ่ง ผมผมอยากบอกว่า x เนี่ยมันไปที่ state หนึ่งใช่ป่ะแต่ถ้าผมเริ่มที่ y เนี่ยมันต้องไปอีกคนละ state ผมทำยังไง ผมก็ต้องบอกว่าถ้ามันไปเจอ state เดียวกันเนี่ยคุณจะตอบผิด โอเคไหมฮะ แต่ถ้ามีแต่ x กับ y บางทีมันยังตอบไม่ได้เราจะทำแบบนี้เนาะ คือถ้าถ้า x accept y reject อ่ะมันต้องมีสอง state แน่นอน โอเคไหมฮะแต่มันมันจะไปใช้ต่อไม่ค่อยได้ โอเคแต่เราจะบอกงี้ครับ ถ้าผมมี x แล้วผมมี y ใช่ป่ะ ผมจะบอกว่า x กับ y ต้องไปคนละ state ถ้า ถ้ามันบังเอิญไป state เดียวกันแล้วผมจะตอบผิดแปลว่าอะไรถ้ามัน y มันเดินไปเดินมาแล้วสุดท้ายมันมามาลงเอยตรงนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วถ้าผมมี string z อีกตัวหนึ่ง นะฮะดูดูตามทางเนาะ x แล้วก็วิ่งตาม x แล้วก็วิ่งตาม z โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้า y มันเดินทางไปแล้วมันเป็นมาลงเอย state เดียวกับ x เสร็จแล้วต่อจากนั้นผมวิ่งตาม z แปลว่า x z กับ y z อ่ะมันต้องตอบเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า z มันก็เออถ้าคุณลงมาที่ที่เดียวกันอ่ะ x z กับ y z อ่ะ มันต้องตอบเหมือนกันเพราะมันมันก็ต้องวิ่งตามกันไปอ่ะมันวิ่งตาม z โอเคไหมฮะ อ่ะขอเขียนให้ชัดเจนนิดนึงก็คือว่าถ้า ถ้า x และ y นะฮะ ถ้าใน ดี เอฟ เอ เอ็ม นะฮะ ดี เอฟ เอ เอ็ม นะฮะ รับ x และ y แล้วไป จบ ที่ state เดียวกันเนาะ เดียวกัน สำหรับทุกๆ string z x z แล้วก็ y z เนี่ยก็จะไปจบ ที่ state เดียวกันด้วย เพราะอะไรครับ อ้าวเพราะว่ามันก็เป็นคุณสมบัติของ ดี เอฟ เอ ไงคือถ้าวิ่งตาม x ไปจบตรงนี้ใช่ป่ะ วิ่งตาม y มาจบตรงนี้ definition ของ sigma เอ่อ delta star คือก็วิ่ง x ก่อนแล้วก็วิ่งตาม z ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเออถ้า x กับ y มันเป็น land ที่ state เดียวกันอ่ะ คุณต่อ prefix เอ่อ suffix มัน z นี่เรียกว่าเป็น suffix เนาะ คุณวิ่งตาม z ต่อไปมันก็จะไปลงที่บ้านเดียวกันโอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่า x กับ z อ่ะ ไม่ x กับ y อ่ะ มันต้องลงไปที่คนละ state คุณต้องทำยังไง สังเกตว่าเนาะ ถ้า x z อยู่ใน language แล้วก็ y z ไม่อยู่ใน language x กับ y จะลงที่ state เดียวกันได้ไหม มันลงที่ state เดียวกันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าลงที่ state เดียวกันมันต้องมันต้อง ไปที่ปลายทางเดียวกันใช่ป่ะ แต่ถ้ามันไปปลายทางเดียวกันอ่ะ อันนึงจะ accept อีกอันนึงจะ reject ไม่ได้ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเรามี string สองอัน x กับ y ใช่ไหม แล้วเราสามารถหา z บางตัวที่บังคับให้ตัวหนึ่ง accept ตัวหนึ่ง reject ได้ เราจะได้ว่าการวิ่งใน state ข้างในเนี่ย x กับ y อ่ะมันต้องลงคนละที่ โอเคไหมฮะ นี่คือไอเดียหลักของการพิสูจน์เราเลย คือยังไง นะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูรายละเอียดเนาะ แต่ผมจะนิยามอันนี้ครับ ถ้าเรามี string x กับ y แบบนี้นะฮะ ดูตัวอย่าง language นี้เนาะ language นี้นะ อันนี้เราไม่ได้บอกเป็น regular หรือไม่เป็น regular เลย language ก็คือเซตของ string ธรรมดา โอเคไหมฮะ เรามี x กับ y x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ ศูนย์ ทีนี้ถ้าเราเอา z มาให้ z เป็นหนึ่ง หนึ่ง ให้ z เป็นหนึ่ง หนึ่งนะฮะ ทีนี้เราจะบอกไงว่า x กับ y อ่ะ ถ้ามี ดี เอฟ เอ สักตัวหนึ่งนะฮะ ที่มัน accept language เนี่ยเราจะบอกไงว่า x กับ y มันต้องลงคนละที่ เราก็สังเกตว่า ลองดู x z x z เนี่ยไม่อยู่ในไม่อยู่ใน language ใช่ป่ะ มันต้อง reject โอเคไหมฮะ มาดู y z มันต้องอยู่ใน language เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งเท่ากันใช่ป่ะ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ string x เนี่ยก็คือศูนย์ตัวนี้กับศูนย์ ศูนย์เนี่ย ถ้ามี automata สักตัวที่มัน accept language นี้เนาะ มันต้องพา x กับ y อ่ะ ไปลงกันที่คนละ state แปลว่าคุณต้องมีอย่างน้อยสอง state ละ เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราเอาตัวอื่นมาอีกอ่ะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะ ศูนย์ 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 ศูนย์ล่ะ เนาะ ถ้าเราสามารถหาเซต ที่มันมีขนาดใหญ่เนาะ เราจะเรียกไอ้เซตตัวเนี้ย เราเรียกตัวนี้ว่าเซต fooling set มันจะเป็นเซตที่กวนตีน Automata ของเราครับ เราจะบอกว่าเซตของ fooling set อ่ะจะเป็นเซตที่ทุกๆ string อ่ะมันต้องลงไปที่คนละ state นะเดี๋ยวคราวหน้ามาดูรายละเอียดทีเนาะมันจะเป็นเซตที่ทุกๆ string ในเซตเนี่ยต้องไปคนละ state ถามว่ามันทำไมมันต้องไปคนละ state เพราะว่าคุณหยิบคู่ใดๆมาคุณสามารถหา string อีกอันหนึ่งซึ่งพาตัวหนึ่งไป accept แล้วก็พาตัวหนึ่งไป reject ได้ เพราะฉะนั้นถ้าตัวหนึ่งไป accept อีกตัวหนึ่งไป reject ได้แปลว่ามันต้องห้ามลง state เดียวกันโอเคไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดคุณสามารถหา fooling set ที่มีขนาดเป็น infinity ได้นะถ้ามี fooling set ขนาด infinity เนี่ยเราจะได้ว่า language เนี่ยจะเป็น regular ไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องมี state เป็นจำนวนอนันต์นั่นเองนะฮะโอเค ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อน วันนี้อาจจะมึนๆนิดนึง เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆ ยากมากนะครับ ยากมาก แต่ไม่ยากเกินความสามารถคุณ